ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณกัญญาค่ะ วันนี้จะมาอัปเดต อี พี ด่างขาวต้นเดิมของเราค่ะเพื่อนๆ ณ เวลานี้เขาเลื้อยจนไม่เลื้อยจะเลื้อยยังไงแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้วมันเลื้อยไปบ้านฝั่งเพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เพื่อนๆ เราซื้อกระถางมาแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนกระถางเสร็จยังไงอ่ะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูดูเขาเลื้อยมาทางเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เลื้อยมาหามอนโตล่ามอนโตล่าเราก็สวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ค่ะ เลื้อยขึ้นเสามาอย่างเงี้ยเลยค่ะ เนี่ยมาจากต้นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆดู สุดเสาแล้วเราก็ตอนนี้เนี่ยเลื้อยมาอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะจับเลื้อยขึ้นอย่างเงี้ยดีครับเพื่อนๆทุกคนให้เขาไต่ขึ้นไปในชั้นต้นไม้เรา เออไอดีดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เออถ้างั้นเราไม่ต้องเปลี่ยนดีไหมคะเพื่อนๆอืมดูดูดูผูกขึ้นไปอย่างเงี้ยน่าจะโอเคแล้วให้มันไปเลื้อยบนชั้นวางต้นไม้เราค่ะเพื่อนๆเนี่ยให้มันเลื้อยไปเหมือนเมริโนค่ะเพื่อนๆทุกคน ความคิดคนเราเปลี่ยนได้เสมอจริงๆเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวณเวลานี้เราจับมาอย่างนี้ก่อนละกันค่ะเพื่อน แต่เราตั้งใจเปลี่ยนกระถางค่ะเพื่อนๆเราซื้อกระถางใหญ่มาแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน มาอยู่กับเราจะสี่เดือนแล้วมั้งคะใบยังไม่ฉีกเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยฉีกแค่นี้ฉีกแค่นี้ อ้าวอันนี้ก็มีใบไหม้นะคะเพื่อนๆทุกคนดูโน่นเขาลามไป บ้านเพื่อนบ้านค่ะหรือเราจะจับปีนขึ้นเสาบ้านเราเลย กลัวปลวกขึ้นบ้านค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยโอ้มอนโตล่าก็สวยเนาะเพื่อนๆเนาะว้าวมอนโตล่านี่สี่สิบห้าวันออกใบครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆเนี่ยใบล่าสุดที่เราเคยถ่ายให้เพื่อนๆดู สวยงามค่ะเพื่อนๆถึงจะไม่ด่างแต่ก็สวยนะคะมอนโตล่านี่เป็นต้นไม้ที่เราชอบ เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆทุกคน อยู่ในแดดล่ำไรค่ะเพื่อนๆทุกคนเลี้ยงในบ้านก็ได้ค่ะมอนโตล่าเป็นทั้งไม้ฟอกอากาศเป็นไม้สะสม อันนี้เลี้ยงในบ้านได้แน่นอนเพราะเราพิสูจน์มาแล้วค่ะเพื่อนๆต้นไม้ที่เลี้ยงในบ้านได้จริงๆคือลิ้นมังกรกวักมรกตแล้วก็มอนโตล่านี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน เลี้ยงง่ายไม่ตายแน่นอนค่ะเพื่อนๆจากประสบการณ์ในการดูแลต้นไม้มาสองปีนะคะเพื่อนๆถ้าต้นอื่นเอาไปไว้ในบ้านอาจจะ ไม่งามค่ะเนื่องจากแสงน้อยไปค่ะเพื่อนๆอันนี้มาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลต้นไม้สองปีของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยเรามีพลูด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ย พลูสนิมกับพลูบราซิลค่ะเพื่อนๆเราก็วางซอกแซกแล้วเมื่อเช้าเจอหอยทากมากินพลูด่างตระกูลพลูด่างนี่เป็นหอยหอยทากชอบมากค่ะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยเดี๋ยวให้สภาพดูเมื่อเช้าเจอค่ะนู่นพลูฉลุพลูงาช้างเราเหลือแต่ตอค่ะเพื่อนๆแล้วก็นี่คือ Bird of Paradise ค่ะช่วงนี้ไม่งามค่ะเพื่อนๆใบไหม้ ใบไหม้ค่ะเพื่อนๆรู้เลยแดดหน้าหนาวก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะเพื่อนๆต้นไม้เสียหายค่ะเพื่อนๆอากาศแห้งด้วยค่ะเพื่อนๆถือว่าเรามาอัปเดตต้นไม้หน้าบ้านให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเสน่ห์จันแดงนี่โตได้ตลอดค่ะเพื่อนๆว้าวออกใบไม้ด้วย เสน่ห์จันแดงของเราโอ้ อีกต้น นี่ค่ะเพื่อนๆเบอร์มาร์คค่ะ เบอร์มาร์คไม่ด่างต้นนี้ว้าวอ้าวกลายเป็นว่าไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆทุกคน ได้ถ่ายแล้วก็อย่างเงี้ยนี่ไม้มงคลของเราก็ออกดอกค่ะเพื่อนๆตระกูลอโกดีมาค่ะเพื่อนๆดูผู้ด่างเราจะวางตามอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเลี้ยงธรรมชาติค่ะเพื่อนๆไม่มีโรงเรือนนะคะ ต้นไม้ของเราเลี้ยงแบบ ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราอยู่ทางทิศเหนือค่ะแดดมันก็เลยจะโดนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเนี่ยช่วงเช้าจะไม่มีแดดเลยค่ะจะไปโดนอีกทีตอนบ่ายค่ะต้นไม้เราก็เลยงาม เอา เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยกอเลียบที่เราถ่ายเพื่อนๆดูนี่เขาขี้ใบแล้วค่ะ เมื่อวานเขามีหลุดออกไปจากเสาเราเลยจับ ผูกให้เขาเดี๋ยวเขาขี้ใบเต็มใบเราจะมาถ่ายเพื่อนๆดูเนาะ กอเลียดค่ะเพื่อนๆทุกคน หน้าวัวหัวใจของเรา แล้วก็ อี พี ค่ะเพื่อนๆ อี พี เนี่ย อี พี ด่างขาวเนี่ยต้นเล็กเราซื้อมาพร้อมกันค่ะเพื่อนๆดูพอต้นนี้เราใส่กระถางให้เขา สวยงามแต่ต้นนี้ค่ะเพื่อนๆดูสภาพ ไม่ไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆเรารู้นะว่าปัญหาคืออะไรเราเปลี่ยนกระถางใหญ่เกินไปค่ะเพื่อนๆทุกคนจริงๆเราต้องค่อยๆปรับกระถางค่ะเพื่อนๆทุกคน เรารู้แต่เรายังไม่ได้แก้ไขค่ะเพื่อนๆอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพื่อนๆอย่าเอาเยี่ยงอย่างส่วนอันนี้เบอร์มาร์กด่างของเรา เบอร์มาร์กด่างเราก็ขยายพันธุ์โดยการแช่น้ำเหมือนเงินไหลมานะคะเพื่อนๆอันนี้กอเลียสค่ะเพื่อนๆว้าวเลยยาวเลยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ นี่ค่ะฟิโลการส้มโน่นน้องอัลโบว้าวแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆฟิโลก้านส้มของเราขี้เต็มใบแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน นู่นโชคเก้าชั้นด่างชมพูก็เป็นสีชมพูหมดทั้งใบแล้วค่ะเพื่อนๆทุกคน ส่วนอันนี้โชคเก้าชั้นธรรมดาใบใหญ่โตมโหฬารค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้เราตั้งไว้มุมนี้ตลอดค่ะตลอดระยะเวลาเกือบสองปีค่ะเพื่อนๆต้นนี้ แต่ต้นนั้นอะโชคเก้าชั้นด่างชมพูคุณกัญญาเอาไปเลี้ยงในบ้านค่ะ ฟอร์มก็เลยผิดรูปค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าก้านเขาจะยาวออก แต่ไม่เป็นไรเนาะเรารับได้ค่ะเราดูสีเขางามค่ะเพื่อนๆว้าว มีเสน่ห์สุดๆก็ฟิโลการส้มโอ้อีกต้นค่ะเพื่อนๆไหนๆก็ถ่ายแล้วเนาะ แบคคาร์ดินานค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใบนี้เขาออกเต็มใบแล้วค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆทุกคน ว้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยยาวเลยว้าวประทับใจสุดกอเลียสเนี่ยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้จะหลงกอเลียสค่ะเพื่อนๆทุกคน จะถ่ายจากมุมไกลๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Have a nice day ค่ะ